When I wake up in the morning, drinking coffee. สำหรับ c ีโเรานะบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะครับฉายแววเท่ากับพรีเซนเตอร์หลายๆคนเลยนะฮะเพราะว่าวันนี้ทํางานดีมากแล้วก็มีความเป็นมืออาชีพมากนะครับ really ก็มีการคุยคอนเซปต์ว่าเราอยากได้คอนเซปต์ดูเป็นสาวมาดามฟินนะครับแล้วก็ให้ดูสวยนะมีผิวที่สวยนะครับวันนี้น้องชายก็เลยทําการเนรมิตนะครับให้กับคุณสายนะโดยแต่งหน้าเป็นอารมณ์เอิร์ธโทนนะครับแล้วก็ค่อยๆปรับลุคเนี่ยจากน้อยๆนะค่อยๆเพิ่มมากขึ้นนะครับวันนี้เราก็มีถ่ายด้วยกันทั้งหมด เออห้าชุดนะครับก็อย่างที่เห็นนะฮะก็มีหลากหลายสไตล์นะครับสวัสดีค่ะไฉมานามฟินนะคะวันนี้ก็ายอยู่ที่ชุดดีสูดิโอนะคะวันนี้มาถ่ายแบบมิสเนเตอร์มานางฟินคนล่าสุดค่ะก็คือตัวเอง่นเองนะคะฝากติดตามมานางฟินด้วยนะคะปกติคอยแต่มาเป้าดาราวันนี้มาถ่ายเอง น,นี้ก็เรียบง่ายสบายๆแต่ว่าทายก็จะเก่งทุกรอบนะคะต้องขอบคุณช่างภาพค่ะวันนี้น้องหูมแบบว่าถ่ายได้แบบรีแลกมากแล้วก็ปกติเนี่ยทายเป็นคนที่ a c t ิ้งไม่เก่งน้องช่างภาพก็น่ารักมากทีงานน่ารักทุกคนคะ่ะ วันนี้ก็สไตล์ working woman นะคะดูโต,โตขึ้นมาอีกหน่อยนึงเริ่มมีเซ็กซี่บ้างแล้วก็ชุดอันนี้เป็นชุดสุดท้ายนะคะเป็นแบบแนวแบบเกาหลีเกาหลีค่ะก็ยังไม่เคยถ่ายแบบนี้เหมือนกันยังไงก็ต้องขอขอบคุณมาดามฟินนะครับที่ให้น้องฉัตน,นะคะได้มีโอกาสมาแต่งหน้านะครับแล้วก็ดูแลความงามให้กับตัวคุณทราเองแล้วก็พิเซนเตอร์อีกหลายท่านนะครับยังไงก็ขอให้มาดามฟินนะครับอยู่กับคนไทยไปานานๆนะครับ thank you